ปทุมธานี งานประจำปี นมัสการปิดทองหลวงพ่อเหมือน และร่วมบุญสมทบทุน สร้างวิหารโบสถ์ใหม่ ณ วัดนาบุญ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมศักดิ์งามแท้ นายกเทศมนตรีตำบลหลักหก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลหลักหก ขอเรียนเชิญเที่ยวงานประจำปี นมัสการปิดทองหลวงพ่อเหมือน และร่วมสมทบทุนสร้างวิหารโบสถ์ใหม่ ณ วัดนาบุญ ตำบลหลักหก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี พบกับมหกรรมสินค้าราคาถูก สินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน สินค้าจากโรงงาน ผลิตชิมอาหารอร่อยสี่ภาค ผลไม้ตามฤดูกาล ขนมหวานท้องถิ่นหลากหลายชนิด ชมสวนสนุกชุดใหญ่ระดับประเทศ คอนเสิร์ตสนุก ห้า คืน สำหรับศิลปินที่ทำการแสดงในวันที่ สิบเจ็ด ลิเกดังลูกกบ เสียงหวาน และวันที่ สิบแปด คอนเสิร์ตโชค รถแห่ไหทองคำ วันที่ สิบเก้า คอนเสิร์ตยูนิคไหทองคำ และวันที่ ยี่สิบ ลิเกดังแห่งยุทธสอนรามน้ำเพชร และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด คอนเสิร์ตเนตกาแฟศรีนคร สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญสมทบทุนสร้างโบสถ์ใหม่ ได้ที่วัดนาบุญ ตำบลหลักหก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี หรือสอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง เจ็ด สทลุง นิวยี่สิบสี่ สารัตแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี